สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่ค่อนข้างลึกลับ แต่ก็น่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะ คือเรื่องวิญญาณ ชีวิตหลังความตาย แล้วก็มีประเด็นเฉพาะที่เรียกว่าผีเก็บรอยด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งข้อมูลที่เราจะอ้างอิงวันนี้ มาจากคลิป YouTube ชื่อวิญญาณเก็บรอย ชีวิตหลังความตาย ของช่องแกะดำคัมภีร์ชีวิต podcast ค่ะ
ครับ คลิปนี้ก็นำเสนอในมุมที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางนิดนึงนะครับ คือพูดถึงวิญญาณ สภาวะหลังความตาย โลกอีกมิติอะไรแบบนั้น โดยจะอิงกับความเชื่อและก็ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมทางพุทธศาสนาเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ ก็อาจจะต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่ว ๆ ไปบ้างเนาะ
ใช่ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาลองสกัดแก่นความคิด หรือว่าประเด็นที่น่าสนใจจากในคลิปนี้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ เขาแบ่งประเภทวิญญาณยังไง แล้วเรื่องผีเก็บรอยที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ตามคำอธิบายของเขาเลยนะคะ
ครับผม
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำว่าวิญญาณเนี่ยค่ะ ฟังดูคุ้นเคยนะคะ แต่พอจะให้นิยามจริง ๆ เอ๊ะมันก็มีความหมายเยอะมากเลย ทั้งความคิดความรู้สึกจิตใจ หรือบางทีก็หมายถึงพลังงานที่ทำให้ร่างกายเรามีชีวิตขึ้นมา
ครับ ในแหล่งข้อมูลนี้เขาเริ่มได้น่าสนใจนะ คือเขาชี้ให้เห็นความจริงง่าย ๆ อย่างหนึ่งก่อนเลย ว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะรวยจนสวยไม่สวย พิการหรือสมบูรณ์ สุดท้ายทุกคนก็ต้องเจอสภาวะเดียวกัน
คืออะไรคะ
ก็คือการกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณครับ อันนี้เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลย แม้ว่าเราจะยังเถียงกันไม่จบว่าจริง ๆ แล้ววิญญาณคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ ความตายมันเห็นชัดๆ อยู่ตรงหน้า แต่ไอสิ่งที่อยู่หลังจากนั้นไปนี่สิคะ เป็นปริศนามาตลอดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อ ก็เลยมีทั้งความเชื่อคำสอน จินตนาการต่างๆ นานาเลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วแหล่งข้อมูลนี้เขาก็นำเสนอมุมมองจากกลุ่มคนที่เน้นการปฏิบัตินะครับ โดยเฉพาะคนที่ฝึกกรรมฐานอย่างสมถะเพื่อให้จิตสงบ หรือวิปัสสนาอย่างการเจริญมหาสติปัฏฐาน4
การตามรู้กายเวทนาจิตธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รวมถึงการฝึกมรณานุสติด้วย คือการพิจารณาความตายอยู่เสมอๆ
การพิจารณาความตายฟังดูเหมือนจะหดหู่นะคะ แต่ในมุมปฏิบัติเขามีเป้าหมายยังไงคะ
ในมุมของแหล่งข้อมูลนี้นะครับ การพิจารณาความตาย หรือการดูร่างกายที่เรียกว่าอาการ 32 พวกผม ขน เล็บ ฟัน หนัง หรือดูอสุภะคือความไม่งามของร่างกายเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เศร้าหรือรังเกียจนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่เพื่อให้เห็นตามจริงว่าร่างกายนี้มันก็แค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประกอบกันชั่วคราว มันไม่ใช่ของเราจริง ๆ หรอก ไม่เที่ยงอนิจจังต้องเสี่ยงไปทุกขัง แล้วก็ไม่มีตัวตนจริง ๆ ให้ยึดอนัตตา พอเข้าใจตรงนี้จากการปฏิบัติจริง ๆ จังๆ มันก็จะช่วยคลายความยึดมั่นในร่างกายลงได้
อืม ฟังดูมีเหตุผลค่ะ ในคลิปเขามีพูดถึงเรื่องการรับรู้ด้วยตาในด้วยใช่ไหมคะ มันต่างจากตาเนื้อยังไงคะ
ครับ เขาตั้งคำถามน่าคิดนะว่าปกติเราเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ย พอหลับตาลงบางทีมันก็ยังมีการรับรู้หรือการเห็นบางอย่างเกิดขึ้นได้อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าการเห็นด้วยตาใน หรือการรับรู้ทางจิต
อ๋อ
แม้ว่าในพระไตรปิฎกจะอธิบายเรื่องจิตไว้ละเอียดซับซ้อนมากนะครับ แต่แหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นว่าความเข้าใจแบบลึกซึ้งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากการอ่านหรือคิดตามเฉย
ต้องปฏิบัติเอง
ๆ ใช่ครับ ต้องมาจากการลงมือปฏิบัติกรรมฐาน วิปัสสนาอย่างต่อเนื่อง จนมันเกิดสภาวะที่เรียกว่า ความเบาสบายทางจิตขึ้นมาเอง เป็นผลจากที่จิตมันเริ่มคลายความยึดติด พอยึดติดน้อยลงสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เมตตา คืออยากให้คนอื่นพ้นทุกข์จริง
เข้าใจเลยค่ะ คือรู้จากข้างใน ไม่ใช่แค่รู้จากข้างนอก
ๆ ถูกต้องครับ แล้วเขาก็ยังอธิบายเรื่องอวิชชาด้วยนะ คือความไม่รู้ เปรียบเหมือนความมืดที่มันบังปัญญาเราไว้ทำให้มองไม่เห็นอะไรตามจริง ความไม่รู้นี่แหละครับ ที่เป็นต้นตอของตัณหาหรือความอยาก
ความอยากนี่ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นฐานล่ะคะ เช่น หิวข้าว ง่วงนอน
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันรวมถึงความอยากที่ซับซ้อนกว่านั้นด้วย เช่น อยากกินอาหารอร่อยๆ เกินจำเป็น อยากได้ของสวยๆ งามๆ อยากเป็นนั่น อยากมีนี่ ซึ่งความอยากพวกนี้แหละครับ ที่นำไปสู่ความดิ้นรน ความทุกข์
อ๋อ พอพูดถึงความยึดติด ความอยาก ก็เชื่อมไปถึงเรื่องขันธ์ห้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลเขาก็อธิบายว่า ขันธ์ห้าเนี่ยคือรูปเวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ
ค่ะ
ทั้ง 5 อย่างนี้รวมกันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวเราของเรา นี่แหละคือที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทาน แล้วก็เป็นที่มาของความทุกข์ทั้งหลายแหล่
เพราะเราไปยึดว่ามันเป็นของเราจริง ๆ ทั้งที่มันไม่ใช่
ถูกต้องครับ หลักธรรมสำคัญที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นมาก ๆ เลยก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาครับ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ แล้วก็ความไม่ใช่ตัวตนจริง
ทุกอย่างเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่คนสัตว์
ๆ ทุกอย่างครับ ที่เป็นสังขาร คือสิ่งที่เกิดจากการปรุงแต่ง ไม่ใช่แค่คน สัตว์ ต้นไม้ แต่รวมถึงสิ่งของ ความคิด ความรู้สึก ทุกอย่างล้วนอยู่ใต้กฎนี้ คือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เหมือนเรื่องเทวทูตสี่ที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกบวชเลยนะคะ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน การที่เจ้าชายเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มันทำให้พระองค์เห็นความจริงของชีวิต นี่คือจุดเริ่มต้นเลย ดังนั้นการเข้าใจหลักอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเนี่ยสำคัญมากๆในมุมมองของเขา เพื่อจะเข้าใจเรื่องชีวิต แล้วก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังความตายต่อไปได้
ค่ะ พอเข้าใจพื้นฐานตรงนี้แล้วทีนี้เราลงมาเจาะลึกเรื่องประเภทของวิญญาณตามที่เขาแบ่งไว้ดีกว่าค่ะ ดูเหมือนจะมีหลายแบบเหมือนกันนะคะ
ครับ จากพื้นฐานเรื่องความไม่เที่ยง ความยึดติดนี่แหละ เขาก็อธิบายสภาวะของวิญญาณหลังตายที่แตกต่างกันไปตามเหตุปัจจัยนะครับ ประเภทแรกที่เขาพูดถึงคือวิญญาณโหยหวน หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าผีตายโหง
อ๋อ ตายโหง
ครับ คือคนที่เสียชีวิตกระทันหันไม่เป็นไปตามธรรมชาติ หรือตายก่อนถึงเวลาอันควร เช่น อุบัติเหตุ ถูกฆ่าหรือฆ่าตัวตาย แหล่งข้อมูลเขาใช้คำเปรียบเลยว่า เหมือนเป็นคนไม่มีร่างกาย
คนไม่มีร่างกาย
ครับ คือเหมือนจิตวิญญาณยังไม่ถึงเวลาตายตามอายุขัยจริง ๆ ก็เลยยังวนเวียนอยู่ อาจจะยังสับสน หรือยังมีความรู้สึกรุนแรงก่อนตายติดอยู่
โห ฟังดูน่าเห็นใจจังเลยค่ะ แล้วประเภทต่อไปล่ะคะ
ประเภทที่2คือ สัมภเวสี คำนี้อาจจะคุ้นๆกัน
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
วิญญาณประเภทนี้คือคนที่ตายไปแล้ว แต่จิตยังมีความหวงแหน อาลัยอาวรณ์หรือยึดติดมากๆกับอะไรบางอย่างในโลกมนุษย์ เช่น ทรัพย์สิน สถานที่ คนรัก หรือแม้แต่ความโกรธแค้น
ค่ะ
ความผูกพันพวกนี้ทำให้จิตยังไปไหนไม่ได้ครับ ยังวนเวียนเฝ้าอยู่ตรงนั้น หรือรออะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็มีกรณีที่เขาบอกว่า สัมภเวสีบางตน อาจจะถูกพวกมีวิชาอาคม หรือที่เรียกว่าจอมขมังเวทเนี่ย
ค่ะ
ใช้ที่เขาเรียกว่าเดรัจฉานวิชา จับตัวไปใช้งาน
หาจับไปใช้งานเหรอคะ แล้วพูดหรือพูดที่เขาพูดถึงคืออะไรคะ
ครับ ตามข้อมูลที่เขาระบุนะครับ คือพอจอมกำมังเวทเอาสัมภเวสีไปใช้งาน เช่น ส่งไปสู้กันด้วยอาคม ถ้าวิญญาณตนไหนแพ้ อาจจะถูกทำลาย หรือว่าเสียพลังไปเยอะ จนกลายสภาพเป็นสิ่งที่เรียกว่า พูด หรือพูด
พูด
ครับ อาจจะหมายถึงวิญญาณที่อ่อนแรงลง ถูกลดทอนความเป็นตัวเอง หรือถูกครอบงำจนกลายเป็นเหมือนพลังงานที่รอรับคำสั่ง คล้ายๆธาตุในโลกวิญญาณตามความเชื่อนี้ครับ
โห ฟังดูซับซ้อนแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วพรายล่ะคะ ต่างจากสองอย่างแรกยังไง
พรายนี่จะต่างไปชัดเจนเลยครับ ตามที่เขาอธิบาย พรายไม่ใช่วิญญาณคนตายโดยตรง แต่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา
สร้างขึ้นมา
ครับ โดยคนที่มีวิชาอาคมเขาจะใช้ส่วนผสมจากธาตุต่างๆ เช่น ดินป่าช้า น้ำมันบางอย่าง หรือมวลสารอาถรรพ์อื่นๆ ผสมกับคาถาอาคม มนต์ดำ ให้เกิดเป็นรูปนามที่มีพลังงาน
โห
ที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่ามักจะนำเอาภูตหรือภูตนี่แหละครับ มาใส่เข้าไปในพรายที่สร้างขึ้น เพื่อให้ควบคุมง่าย หรือใช้เป็นแกนพลังงาน พรายพวกนี้มักจะถูกสร้างไปใช้เฉพาะทาง เช่นทำคุณไสยหรือที่เรียกว่ายาสั่ง
ยาสั่ง
ครับ คล้ายๆ การส่งของไม่ดีหรือคำสาปไปทำร้ายคนอื่นจากระยะไกลนะครับ แล้วแหล่งข้อมูลเขายังคาดการณ์ไปถึงอนาคตด้วยนะ ว่าพรายอาจจะเป็นเครื่องมือในสิ่งที่เรียกว่าสงครามพลังจิตได้
โหไปถึงสงครามพลังจิตเลยอะคะสรุปคือมีทั้งวิญญาณที่ตายก่อนกำหนด หรือโหยหวน มีสัมภเวสีที่ยังยึดติด ซึ่งอาจจะกลายเป็นภูตได้ แล้วก็มีพลายที่ถูกสร้างขึ้นมาอีก
ครับผม
ทีนี้ก็มาถึงประเด็นสำคัญที่ทำให้เราสนใจคลิปนี้มากๆเลยค่ะ คือเรื่องผีเก็บรอย จากที่ฟังมาทั้งหมดดูเหมือนจะไม่ใช่ผีแบบที่เรากลัวๆกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก คือตามที่แหล่งข้อมูลเขาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคำว่าผีเก็บรอยเนี่ยไม่ได้หมายถึงผีร้ายมาหลอกให้กลัว แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับวิญญาณของคนที่ตายก่อนกำหนดหรือตายโหงเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะกลุ่มตายโหงเท่านั้น
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับคนที่ตายตามอายุขัยปกติ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ กระบวนการมันเป็นยังไง
มันเริ่มจากการทำบุญบังสุกุลครับ แต่ไม่ใช่บังสุกุลทั่วไปนะ
ค่ะ
เขาเน้นว่าต้องเป็นการทำบุญบังสุกุลที่ระบุรายละเอียดคนตายชัดเจนมากๆ คือต้องมีชื่อนามสกุลเต็ม วันเดือนปีเกิด แล้วก็สำคัญสุดคือวันที่และเวลาที่เสียชีวิตเป๊ะๆเลย ชาตะมรณะ
โห ต้องละเอียดขนาดนั้นเลย
ครับ การระบุข้อมูลพวกนี้เหมือนเป็นการส่งคำร้องไปยังภพภูมิวิญญาณ ไปยังหน่วยงานที่เขาเปรียบเปรยว่าเจ้ากรมการบัญชี
เจ้ากรมการบัญชี
ครับ คงเป็นระบบจัดการอะไรบางอย่างในโลกวิญญาณตามความเชื่อเขาอะนะครับ เพื่อแจ้งว่าคนนี้เสียชีวิตแล้วนะ ช่วยตรวจสอบสถานะวิญญาณให้หน่อย
เหมือนแจ้งเรื่องให้ทางโน้นทราบ เพื่อตามหาวิญญาณที่อาจจะยังตกหล่นอยู่
ใช่ครับ ใช่เลย เพราะวิญญาณที่ตายก่อนกำหนดอาจจะยังสับสน วนเวียนอยู่ พอเจ้าหน้าที่ทางโน้นเขายกตัวอย่างชื่อ ท่านสุวรรณท่านสุวรรณอะไรแบบเนี้ยได้รับข้อมูลจากใบบังสุกุล แล้วตรวจสอบเจอวิญญาณที่ตรงกัน ถ้าเป็นเคสตายก่อนกำหนดจริง ก็จะมีการอนุญาตให้วิญญาณนั้น กลับมาที่โลกมนุษย์เพื่อเก็บรอย
เก็บรอยนี่คือยังไงคะ ไม่ใช่มาหลอกแน่นะคะ
ไม่ใช่เลยครับ เขาเน้นมาก เก็บรอยในความหมายนี้ คือการที่วิญญาณได้รับอนุญาตให้กลับไปตามที่ต่างๆ ที่ตัวเองเคยผูกพัน มีความทรงจำ มีเรื่องราวในอดีตตอนมีชีวิตอยู่
เช่น ที่บ้าน ที่ทำงาน
ใช่ครับ หรือที่ไหนก็ได้ที่สำคัญกับเขา การกลับมานี่ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อตัดขาดหรืออำลาสิ่งเหล่านั้นให้สมบูรณ์ เป็นการสะสางสิ่งที่ค้างคาใจ เป็นการเก็บร่องรอยความผูกพันในอดีตให้หมดไป เพื่อให้จิตพร้อมจะเดินทางไปภพภูมิใหม่ หรือรอรับการพิจารณาต่อไป ถือเป็นการปิดฉากจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกลับมาเคลียร์ใจครั้งสุดท้าย ในคลิปมีตัวอย่างเรื่องแม่บ้านรีสอร์ทด้วยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้น่าสนใจ คือมีแม่บ้านที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหันไป แล้วหลังจากนั้นไม่นาน แขกที่มาพักในห้องที่แม่บ้านคนนี้เคยดูแล หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ
เช่นอะไรคะ
เช่น เห็นรอยเท้าเปียกๆบนพื้น ทั้งที่ไม่มีใครเพิ่งอาบน้ำ เห็นรอยมือบนกระจกบ้าง หรือได้กลิ่นธูปลอยมาในห้องพัก อะไรแบบนี้ครับ ก็ทำให้คนเจอทั้งแปลกใจ ทั้งกลัว
โห แล้วทางรีสอร์ทเขาแก้ยังไงคะ ตามแนวทางที่แหล่งข้อมูลแนะนำ
ครับ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่า กรณีแบบนี้ที่เขาข่ายตายก่อนกำหนด วิญญาณยังวนเวียนอยู่ อาจจะยังทำหน้าที่เดิมตามความเคยชิน ขั้นแรกเลย ควรทำพิธีเรียกขวัญตรงจุดที่เกิดเหตุ
เรียกขวัญ
ครับ ตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าการตายรุนแรงกระทันหัน อาจทำให้ขวัญหรือพลังชีวิตเนี่ยมันแตกกระจาย หรือตกหล่นอยู่ตรงนั้น การเรียกขวัญก็คือเชิญให้ขวัญกลับมารวมที่ดวงวิญญาณเหมือนเดิม
ค่ะ
จากนั้นขั้นต่อไปก็คือทำบุญบังสุกุล โดยระบุข้อมูลชาตะมรณะของแม่บ้านคนนั้น ให้ถูกต้องครบถ้วนที่สุด เพื่อส่งเรื่องไปที่เจ้ากรมการบัญชีอย่างที่ว่าไป พอข้อมูลถูก ทางโน้นเขาก็จะค้นเจอ แล้วก็อนุญาตให้วิญญาณแม่บ้านกลับมาเก็บรอยที่รีสอร์ทเป็นครั้งสุดท้าย เพื่ออำลาตัดความผูกพันก่อนจะถูกนำพาไปสู่กระบวนการต่อไป เรื่องแปลกๆก็จะหายไปเองครับ
โอ้โห กระบวนการละเอียดอ่อน แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอก แต่เป็นเรื่องการจัดการหลังความตายในมิติความเชื่อนี้จริง
ใช่ครับ และสิ่งสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำอยู่ตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม คือความเข้าใจเรื่องลึกลับพวกนี้จริง ๆ หรือการเข้าถึงสภาวะที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการอ่าน การฟัง หรือคิดตามเฉยๆนะครับ
ๆ แต่ต้องมาจากการ
ลงมือปฏิบัติภาวนาด้วยตัวเองเท่านั้น
หมายถึงต้องไปฝึกกรรมฐานเจริญสติอย่างที่ว่าตอนต้น ถึงจะเข้าใจหรืออาจจะสัมผัสได้จริง
ในมุมของแหล่งข้อมูลเป็นแบบนั้นเลยครับ เขาอธิบายเพิ่มว่าครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลายท่าน มักจะไม่บอกรายละเอียดทั้งหมดว่าปฏิบัติไปแล้วจะเจออะไรบ้าง
ๆ ทำไมล่ะคะ
เหตุผลหนึ่งก็เพื่อกระตุ้นให้คนปฏิบัติเกิดฉันทะ คือความอยากรู้ กับวิริยะ คือความพยายาม ในการค้นหาคำตอบ ค้นพบความจริงด้วยตัวเองจริงๆ
อ๋อ ให้หาเอง
ใช่ครับ และอีกอย่างก็เพื่อเตือนสติไม่ให้คนฟังหรือคนศึกษา ด่วนสรุปเชื่อแบบงมงาย หรือเข้าใจผิดไปจากการตีความโดยที่ยังไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติจริง
เป็นการเน้นความสำคัญของประสบการณ์ตรง แล้วก็การใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตัวเองนะคะ สรุปวันนี้เราก็ได้เจาะลึกจากคลิปวิญญาณเก็บรอยชีวิตหลังความตาย ได้มุมมองน่าสนใจเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่การแบ่งประเภทวิญญาณทั้งโหยหวน สัมภเวสี ภูตแล้วก็พราย
ครับ
ไปจนถึงการไขความกระจ่างเรื่องผีเก็บรอย ว่าไม่ใช่ผีหลอก แต่เป็นกระบวนการอำลาของผู้ตายก่อนกำหนด ที่เชื่อมโยงกับการทำบุญบังสุกุลแบบเฉพาะเจาะจง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่บนพื้นฐานความเข้าใจเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แล้วก็ความสำคัญของการปฏิบัติภาวนาเพื่อเข้าถึงความจริงด้วยตัวเอง
ครับ เรื่องราวแนวคิดพวกนี้ถึงจะเป็นความเชื่อเฉพาะทาง แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ คือถ้าเราลองมองจากมุมนี้ การที่เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ความตาย หรือความเป็นไปได้ของสภาวะหลังความตายแบบที่เขาอธิบายมาเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อมุมมองการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรายังไงได้บ้าง
อืม นั่นสิคะ
หรืออีกแง่หนึ่งความเชื่อเรื่องโลกวิญญาณ การสื่อสารผ่านพิธีกรรมอย่างบังสุกุล เรียกขวัญ มันสะท้อนความพยายามของมนุษย์ในการสร้างความหมายทำความเข้าใจหรือรับมือกับความตายการพลัดพรากยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะลองเอาไปคิดทบทวนหรือสำรวจมุมมองของตัวเองกันดูต่อนะครับ
ค่ะ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ